แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกันหนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตข่าวดีนะคะ หลังจากที่ครม.เคาะอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ สาม อาชีพ รวม สิบเจ็ด สาขา หนุนแรงงานฝีมือ รับค่าจ้างอย่างเป็นธรรม และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา เห็นชอบกำหนดอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ สำหรับแรงงาน สาม กลุ่มอาชีพ สิบเจ็ด สาขา เพื่อส่งเสริมให้ลูกจ้างที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ในแต่ละสาขาอาชีพและแต่ละระดับได้รับค่าจ้างที่เหมาะสมเป็นธรรม สอดคล้องกับทักษะฝีมือ ความรู้ ความสามารถและการจ้างงานในตลาดแรงงาน สาม กลุ่มสาขาอาชีพประกอบด้วย กลุ่มสาขาอาชีพช่างอุตสาหการ รวม หก สาขา หนึ่ง ช่างระบบถ่ายกำลัง สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อวัน สอง ช่างระบบปั๊มและวาล์ว ห้าร้อยสิบห้า บาทต่อวัน สาม ช่างประกอบโครงสร้างเหล็ก ห้าร้อย บาทต่อวัน สี่ ช่างปรับ ห้าร้อย บาทต่อวัน ห้า ผู้ควบคุมระบบงานเชื่อมมิก แม็ก ห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อวัน หก ช่างแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์อุตสาหกรรมระดับหนึ่ง ห้าร้อยสี่สิบห้า บาทต่อวัน ระดับสอง หกร้อยสามสิบห้า บาทต่อวัน ระดับสาม เจ็ดร้อยสิบห้า บาทต่อวัน ไปต่อที่กลุ่มสาขาช่างเครื่องกลรวม ห้า สาขา หนึ่ง ช่างซ่อมรถแทรกเตอร์การเกษตร ระดับหนึ่ง สี่ร้อยหกสิบห้า บาทต่อวัน ระดับสอง ห้าร้อยสามสิบห้า บาทต่อวัน ระดับสาม หกร้อยยี่สิบ บาทต่อวัน สอง พนักงานควบคุมเครื่องจักรรถตักหน้าขุดหลัง ห้าร้อยแปดสิบห้า บาทต่อวัน สาม พนักงานควบคุมเครื่องจักรรถขุด ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อวัน สี่ พนักงานควบคุมเครื่องจักรรถลากจูง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อวัน และ ห้า พนักงานควบคุมเครื่องจักรรถตัก ห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อวัน กลุ่มสาขาอาชีพภาคบริการรวม หก สาขา หนึ่ง นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ไทยสัปปายะ หรือโภชนะบำบัด ระดับ หนึ่ง ห้าร้อย บาทต่อวัน ระดับ สอง หกร้อย บาทต่อวัน สอง นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ไทยสัปปายะ หรือวารีบำบัด ระดับ หนึ่ง ห้าร้อย บาทต่อวัน ระดับ สอง หกร้อย บาทต่อวัน สาม นักส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวม ไทยสัปปายะ หรือสุคนธบำบัด ระดับ หนึ่ง ห้าร้อย บาทต่อวัน ระดับ ระดับ สอง หกร้อย บาทต่อวัน สี่ พนักงานผสมเครื่องดื่ม ระดับ หนึ่ง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อวัน ระดับ สอง ห้าร้อยยี่สิบห้า บาทต่อวัน ระดับ สาม หกร้อย บาทต่อวัน ห้า ผู้เลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ห้าร้อยสามสิบ บาทต่อวัน และ หก ช่างเครื่องช่วยคนพิการระดับ หนึ่ง ห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อวัน ระดับ สอง หกร้อย บาทต่อวัน อัตราค่าจ้างนี้จะมีผลบังคับใช้ เก้าสิบ วัน หลังจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เมื่อมีผลใช้บังคับแล้วห้ามไม่ให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างให้แก่ลูกจ้าง น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ หรืออัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือที่กำหนด หากนายจ้างฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ อัปเดตข่าวดี ครม.เคาะอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือ สาม อาชีพรวม สิบเจ็ด สาขานะคะ อัปเดต หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก